นิดเดียวห่างกันขับมาไม่ได้แล้วผมเห็น ไม่ห่างกัน ไม่กี่เมตรเลยรถอะกี่เมตรไม่กี่เมตรใช่ ไกลกว่านี้ไกลกว่านี้ ไกลกว่านี้ ต้นนำเอารถดัน ต้นหมกซะแล้ว นู่น เนี่ยต้นใหญ่ เนี่ยต้นใหญ่
นี่ตรงนี้ที่ทับหลังคาลงเรือ
ใช่ทับคนเลยเนี่ยทับคนเลยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ทับคนเลย
แล้ว ตรงนี้พื้นที่ของกำนันแล้วไอ้ต้นไม้ที่มันยังเสี่ยงต่อการโค่นเนี่ยกำนันทำไงครับ
เดี๋ยวจะต้องประสานกับทางเทศบาลครับว่าต้นไหนให้เขาลงมาตรวจสอบหรือว่าต้นไหนที่มันมีโอกาสเสี่ยงอีกก็คงจะต้องให้ทางกองป้องกันของทางเทศบาลเนี่ยลงมาทำการตัด เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ซ้ำสองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
กองป้องกันเทศบาลเขาก็มาด้วย
ดูแล้วยังมีอีกเยอะไหมครับในทุกถนนพื้นที่ใน
ทุกถนนมันมีอยู่แล้วครับที่เป็นต้นไม้ใหญ่แต่ว่าทางชาวบ้านก็ไม่กล้าตัดเนื่องจากมันอยู่ในเขตของถนนเขาอยู่ ทั้งของแขวงการทางแล้วก็ของทางหลวงชนบทแล้วก็ของเทศบาลต้องไปเช็คดูว่าถนนเส้นนั้นน่ะมันอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานไหนครับ
แล้วจริงพวก มันมาจากนี่ ผมก็มาลม
ครับ
ล้มพอดีเลย
เมื่อวานนี้ เวลา ประมาณ บ่าย 2 โมงกว่าๆก็นายสมชายเฉยสกุลอายุ
เพราะ
17 ปีขับ
ลมมันหมุนพอดีเลย พอดีเลยตรงเนี้ย
รถไถ มากับน้องชายนายสมชาย ขับมาจาก ที่นานะครับเพื่อกลับบ้านผ่านถนนสายนะฮะ แล้วก็พอดีเกิดวาตภัยลมพัดแรง ต้นหางนกยูงล้มฟาดทับ รถไถแล้วก็ทำให้เสียชีวิต
ครับ
นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายทางหัวหน้าปภ.ลพบุรีกับทางกำนัน
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ลงมาดูความเสียหายนะครับก็ในเบื้องต้นก็
ครับ
บ่าย 2 โมงนะครับ 14.00 น.ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านกาชาด
เป็นไรแล้ว
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีทางหัวหน้าปภ.ลพบุรีทาง ปกครอง นายอำเภอเมืองกำนันโคกตูมนะครับรวมทั้งผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยจะลงมาให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแจกถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม บรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นนะครับ ส่วนในระยะต่อไปโคกตูมก็จะ ทำรายงานให้ด่วนนะครับมาที่อำเภอเมืองอำเภอเมืองก็จะรายงานไปทางปภ.จังหวัด ซึ่งทางปภ.จังหวัด ก็จะทำเป็นประกาศภัยพิบัตินะครับ และก็จะแจ้งไปยัง อำเภอและก็เทศบาลตำบลโคกตูมเนี่ยที่จะให้การซึ่งจะ ช่วยเหลือตามระเบียบทางราชการต่อไป ครับ